ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูรถคันนี้เขาจะเอาบัวขึ้นจากทะเลสาบอะจ้ะ เพราะว่ามันขึ้นเยอะทุกคน เวลาเราว่ายน้ำหรือว่าตกปลาอะไรเงี้ย มันก็จะเกี่ยวกับบัวค่ะ ก็เลยจ้างรถคันนี้แหละเขามาเอาบัวขึ้นจากทะเลสาบให้จ้ะ เดี๋ยวพาไปดู
รู้สึกว่าจะตัดเกือบเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขนขึ้นมาข้างบน มันขยายเยอะมากเลยอะ ก็เลยต้องตัดออก ตรงโซนนี้รู้สึกว่าจะตัดเสร็จแล้วบัวลอยขึ้นมาแบบนี้เลย ตอนนี้เขาเปลี่ยนข้างหน้าจากทีแรกอะเป็นเหมือนใบตัดนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นตะแกรงเพื่อที่จะเก็บบัวขึ้นมาบนบก มันก็จะเป็นบัวของที่นี่นะ มันก็ไม่ได้เหมือนบัวบ้านเราซะทีเดียว จะเป็นดอกสีเหลืองๆ ขึ้นมารอบแรก เนี่ยค่ะ ดอกมันแล้วก็ฝักมัน นี่ดอกเขาสวยเหมือนกันนะ สีเหลือง
ก็ใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ แล้วตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ก็จะเกลี้ยงแบบนี้เลยจ้ะทุกคน ต่อไปตกปลาหรือว่าว่ายน้ำก็ไม่ต้องกังวลกับบัวอีกแล้วจ้ะ แต่ด้วยความที่เขายังมีหัวอยู่ใต้ดินเนาะ ก็ขึ้นใหม่อยู่ดีแหละค่ะทุกคน แต่ว่าอีกสัก 2-3 เดือนนู่นแหละ ในวันที่อากาศดีๆ ที่บ้านสวนทะเลสาบเราก็จะสวยงามแบบนี้เลยทุกคน วันไหนที่มีแสงแดดนะ คืออากาศดีมาก คนฟินเวลาหน้าร้อนนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่บ้านพักตากอากาศหรือบ้านสวนซะเป็นส่วนใหญ่ พวกเราก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่บ้านสวนเนี่ยจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก ไหนจะซาวน่าเสร็จ อันนี้คือที่ซาวน่า คนฟินซาวน่าเสร็จเขาก็จะวิ่งลงทะเลสาบ ก็คือไปว่ายน้ำนั่นเองค่ะ แล้วบรรยากาศสวยๆ แบบนี้จะมีให้เราชื่นชมอยู่แค่ประมาณ 4 เดือนแค่นั้นแหละค่ะที่ฟินแลนด์ คลิปนี้มีสั้นๆ มาฝากกันแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ